ล่าสุดนะครับเฮดโค้ชอย่างอาร์เตต้านะครับเล็งที่จะสอยคาโอรุมิโตมะในช่วงซัมเมอร์นะครับก่อนหน้านี้นะครับมิโตมะได้เคยออกมาให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเขามีชินจิคากาวะเป็นไอดอลครับซึ่งตอนนั้นชินจิคากาวะเตะให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วเขาคิดว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ในพรีเมียร์ลีกสโมสรหนึ่งนะครับตอนนั้นเขามองว่าชินจิคากาวะเนี่ยเป็นไอดอลของเขาทำให้เขาเริ่มเล่นฟุตบอลและเขาเริ่มรักฟุตบอลโอ้โหน้องมันอ่อยมาขนาดนี้แล้วเทนฮากให้ความสนใจน้องเอาเถอะนะระวังพลาดนะดิวนี้ระวังพลาดจริงๆต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ3นักเตะที่มีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำนะครับ1เลยก็คือดีแคนไลท์นะครับกัปตันทีมของทีมเวสต์แฮมนะครับซึ่งฤดูกาลที่แล้วทางแมนยูนั้นเคยยื่นข้อเสนอไปแล้ว100ล้านปอนด์นะครับแต่โดนทางเวสต์แฮมเนี่ยปฏิเสธกลับมาครับแมนยูก็เลยไม่สนใจมันละต่อมาก็เป็นแฮร์รี่เคนนะครับซึ่งทางฮอตแนมสเปอร์เนี่ยเขาก็จะไม่ปล่อยให้แฮร์รี่เคนไปอยู่กับทีมใดในพรีเมียร์ลีกแน่นอนในช่วงซัมเมอร์นะครับฟันธงออกมาแล้วซึ่ง3นะครับเป็นไปได้ที่โอซิมเฮมนั้นอาจจะเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ราคาถึง120ล้านปอนด์ก็เป็นได้นะครับมีแค่คนเดียวนะตอนนี้ที่อาจจะเป็นไปได้2คนตัดทิ้งไปเลยต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแกรี่เนวิลนะครับที่พูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเขาคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ก็เป็นไปได้นะครับเพราะเขามองว่า1เลยก็คืออาร์เซนอลอาจจะสะดุดบางนัด2นัดจนทำให้แมนยูนะตามขึ้นไปแล้วก็แมนซิตี้ตอนนี้นะครับมีปัญหาภายในของทีมครับเหมือนทีมจะแตกนะเหมือนนักเตะอาจจะเถียงโค้ชและโค้ชก็ไม่พอใจนักเตะอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเขามองว่าแมนยูเนี่ยเป็นกลุ่มเป็นก้อนและมีความแข็งแกร่งเหนียวแน่นนะครับรักกันมากอะไรประมาณนี้นะต่อมานะครับก็เป็นข่าวของคู่มั่นแฟรงกี้เดยองนะครับที่เข้ามาตอบคอมเมนต์สาวกปีศาจแดงนะครับสาวกปีศาจแดงคอมเมนต์ไว้ว่าแฟรงกี้เดยองเนี่ยอาจจะย้ายมาแมนยูในฤดูกาลหน้าอย่างชัวร์นะครับแต่แฟนสาวของแฟรงกี้เดยองได้ตอบว่าใช่แฟรงกี้เดยองเนี่ยจะไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่23ที่บาร์เซโลนาจะพบกับแมนยูในศึกยูโรปาลีกนะครับซึ่งเจ้าตัวนี่กวนตีนมากเลยนะ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของมาร์ติเนสหรือเดอะบุชเช่ของเรานะครับที่เจ้าตัวนั้นอาจจะขึ้นไปเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับแทนคาเซมิโร่ก็เป็นได้นะครับหลังจากที่คาเซมิโร่นั้นโดนใบแดงและโดนแบนไป3นัดนะครับทั้งนี้เอริกเทนฮากยังเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าตำแหน่งนี้มาร์ติเนสเคยเล่นอยู่อาแจ็กนะครับไม่เป็นไรเขาอาจจะเล่นตำแหน่งนี้ตอนที่อยู่กับแมนยูปัจจุบันนี้ก็เป็นได้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของหลวงพี่ DKR กันบ้างนะครับ ที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะหามือโกคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์ที่มีอายุน้อยกว่า DKR ก็เป็นได้นะครับ แต่สัญญาของ DKR เนี่ยแน่นอนผีแดงก็จะต่อให้อยู่แล้วแหละ แต่เขาแค่อยากหาตัวแทนมานะ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของกาลาสโกของทีมแอตเลติโกมาดริดนะครับ ที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจที่จะซื้อในช่วงซัมเมอร์หรืออาจจะเซ็นสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ข่าวจากเทียร์3นะ สำหรับเราสาวกปีศาจแดงนะครับ ก็ขอร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์นะครับ ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงต่อไปนะครับ เพราะเราคือสาวกปีศาจแดงครับผม